ขอเชิญพบกับ G-CUSTOM
สวัสดีครับวันนี้นะครับคุณอยู่ผม G-CUSTOM แล้วคลิปที่แล้วเราได้ทำเป็นพ่อค้าสายไหนที่คุณต้องเคยเจออะไรอย่างนี้ แล้ววันนี้เราจะมาทำลูกค้าสายไหนบ้างที่คุณ จะต้องไม่อยากจะเจอ อ่ะ ไปดูกันเลยครับผม
ขอเชิญพบกับลูกค้าสายเช็คอะไรอ่ะ เช็คอะไร เช็คราคาไงเพื่อน โอ้แม่เจ้าแม่งไปเช็คทุกร้านเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผม
เอาสวัสดีครับพี่เอาไม่ใช่แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอา น้องไปไหนอะน้องกรรมกรเอ้ยกลับมาเข้าร้านพี่ก่อนไอ้น้อง มันไปไหนของมันครับท่านผู้ชม โอ้ย เสียแรงหมดอุตส่าห์มาตั้งเชลฟ์ขายตรงเนี้ยมันไปไหนของมันวะไปสวัสดีใครตึกเนี้ยตรงเนี้ย มีร้านกูร้านเดียวโอ้ย ร้อนก็ร้อนไปแล้ว เอาล้อเล่นเนี่ยเดี๋ยวของก็หายหมดอ่ะ โอ้ย เอาทำไมมันไม่มีร้านขายของเล่นเลยอ่ะอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองเนาะ เอาโทษทีครับพี่จำร้านผิดครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้ววันนี้ มี ผมอยากมาถามนิดนึงฮะไอตัว Sazabi World Class ตัวเนี้ยครับราคามันเป็นยังไงบ้างครับราคาเท่าไหร่ครับข้าวตัวนี้เหรอครับขายประมาณ 2,800 ครับอ๋อโอเคครับราคาเท่านี้ใช่ไหมฮะราคา 2,800 ใช่ไหมฮะโอเคครับเดี๋ยวผมลองไปดูร้านอื่นก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับ อ่ะพี่ครับไอตัวเนี้ยฮะ Sazabi World Class ตัวเนี้ยฮะมันเท่าไหร่ครับทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่า character ตัวเนี้ยทำไมมันใส่แขนแค่ข้างเดียวพอดีว่ามันเฟี้ยวจัด ช่วยไม่ใช่ พอดีว่ามันใส่ยากนะครับ โอเค ไอ้ Sazabi World Class ตัวเนี้ยขายเท่าไหร่อ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะจะถามเจ๊ให้นะ เจ๊ ไอ้ ซาซาบิตัวเนี้ยมันขายเท่าไหร่นะอ๋อชิโกยก็อันโกย อ๋อมันขายประมาณ 3,200 อะนะ เอามา โอ้โห 3,200 เลยเหรอครับโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมลองไปดูร้านอื่นก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวแวะมาครับ อ๋อโอเคไปเลยไป เอ้าพี่สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ซาซาบิ World Class ตัวเนี้ยฮะมันราคาเท่าไหร่อะครับอ๋อร้านนี้เหรอขายเท่าไหร่ ขาย 3,300 บาทค่ะ อ๋อ 3,300 อะครับโอเคครับโอเคครับเอาไหมอีหนู ไม่เอาเหรอเอาเถอะนะ เอาเถอะช่วยพี่เถอะนะ ครับไม่เอาครับเดี๋ยวผมแวะมาใหม่ครับพี่ โอ้ยแม่งอุตส่าห์เล่นเป็นเกย์ แม่งก็ไม่ซื้ออีก เอาโทษทีนะครับพี่ไอ้ซาซาบิเวอร์คาตัวเนี้ยฮะราคาเท่าไหร่อะครับอ๋อ ไอ้ซาซาบิเวอร์คาตัวนี้นะราคาเท่าไหร่ อ๋อแป๊บนึงนะ เดี๋ยวดู serial number ให้ ดูยังไงอ่ะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ อ๋อประมาณ 4,000 บาท ช่วยว่าซื้อนะแขนอ้วกก็ไม่มีอยู่แล้ว เปิดร้านนี้เนี่ย แทบจะต้องขายบ้านขายเลือดอยู่แล้ว โอ้ 4,000 เลยเหรอครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็สงสารพี่เหมือนกันนะครับแต่ว่าบ้านผมเนี่ยก็ยากไร้ยากจนเหมือนกันครับอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่มีห้องน้ำ10 กว่าห้องมีห้อง theater เหมือนโรงหนัง ทีวี IMAX โอ้ ผมลำบากมากเลยอะพี่ อันนั้นเขาเรียกว่ามึงลำบากเหรอ โอ้พี่ผมขอโทษครับผมไม่รู้ครับว่า ผมมีดีเกินไป มึงไปเลยออกจากไฟหัวไปออกไปจากร้านกู ไปแล้วครับ เหี้ยแม่งเลยอุตส่าห์ทำตัวน่าสงสาร โอ้ยของกูเสียหายหมด ไอ้ห่าเอ้ยอุตส่าห์ทำตัวน่าสงสาร ไม่มีใครเห็นใจเลยสงสัยรอบหน้าต้องตัดแขนสองข้างแล้วใช่ไหมเนี่ยที่เราจดมามันบี้อย่างเงี้ย ใครแม่งโยนวะเดี๋ยวต่อยเลยเดี๋ยวต่อยเลย แล้วที่ถามมาเมื่อกี้นะก็มีตั้งแต่ 2,800 3,200 3,300 4,000 นะฮะโอ้จะเลือกร้านไหนดีอะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นท่านผู้ชมเลือกร้านไหนครับ แต่ผมเลือกไม่ได้เลยครับสักร้านมันไม่ถูกใจเลยครับผมอยากได้สักประมาณ500อะไรประมาณเนี้ย ไม่เอ้ยไม่ซื้อละ
อย่างวะอย่างนี้ก็ได้เหรอ ขอเชิญพบกับลูกค้า สายถาม มึงจะถามอะไรกันนักหนาวะเนี่ยฮะ ถามจนกู ไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว
เอ้าพี่สวัสดีครับอ๋อผมอยากจะถามอะไรนิดนึงอะครับอ๋อได้ถามได้เลยพี่เนี่ยรู้ราคาทุกตัวเป็นเจ้าของร้านอยู่แล้ว ตัวแดงๆนั่นนะพี่เท่าไหร่อ่ะ อ๋อตัวนี้เหรอ3,200แล้วตัวเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้เหรอ1,500แล้วตัวเนี้ยอันนี้1,700เอาไอ้กองนั้นนะเท่าไหร่อ่ะไอเนี่ยกองนี้เหรอ1,900 1,500ไอตัวนู้นด้วยอ่ะเออตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ1,600เอาตัวนี้เอาแล้วตัวแดงๆนะพี่นี่ก็เหรอ1,300เอ้ย3,200เอาแล้วตัวเนี้ยนี่1,500เอาแล้วตัวเนี้ยนี่1,700แล้วตัวนี้อีกอ่ะตัวเนี้ยไอ้นี่ก็เหรอ1,900 1,500เอาพี่ผมลืมละไอตัวนั้นเท่าไหร่นะไอ้นี่เหรอ1,600เออ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มึงจะถามอะไรกูเยอะแยะวะเนี่ยฮะ จะซื้อร้านพี่หมดเลยเหรอจะเหมาร้านพี่หมดเลยเหรอไม่เอาครับเดี๋ยวผมแวะมาใหม่ครับพี่อ๋อแล้วเอาไงครับอย่างเงี้ยเหนื่อยเยอะ เอาเฮ้ยพี่เป็นไรไหมพี่เดี๋ยวเรียกปอเต็กตึงแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะพี่11150ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ สั่งไก่ KFC สักประมาณ100-200กล่องครับโอเคครับโอเคครับ บอกเลยตัวบอกเลยตึงเลย แม่งตูสั่งไก่ KFC
ขอเชิญพบกับลูกค้าสายกล่องลังเหรอพี่ ไม่ใช่ กล่องน้ำตาล กล่องไปรษณีย์ของญี่ปุ่นเนอะไปดูกันเลย
ว่าไงหนุ่มร้านพี่เนี่ยมีตั้งแต่มาเจอยันกันดั้มเลยนะเนี่ยเดินดูให้ตามสบายอ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ๋อ โอ้โหร้านพี่นี่ใหญ่ดีจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยนะฮะ พี่ร้านพี่เนี่ยผมสนใจตัวเนี้ยมันมีกล่องน้ำตาลไหมไม่มีผมไม่เอานะร้านพี่ไม่มีหรอกนะกล่องน้ำตรงน้ำตาลอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีแต่ว่าถ้าจะเอาอ่ะเดี๋ยวจะยกกล่องลังมาให้
เขาแบบนั้นจะเอาไหม
อ๋อนั้นผมไปแล้ว โอ้เซ็งเลยมันต้องมีสิว่ากล่องน้ำตรงน้ำตาลเนี่ย
เอาต่อไปเลยละกัน อันนี้แหละทีเด็ด ขอเชิญพบกับลูกค้าสายส่องส่องอะไรก็ได้ก็ได้ส่องแม่งกันแล้วแหละ
สวัสดีครับมีอะไรก็ถามได้เลยนะฮะพี่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองอ้าวไม่ใช่ โอเคถามได้ครับเดินดูได้ก่อนเลยนะฮะเดินดูก่อนเลย เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับโอ้คาบูโตะ โอ้โหเท่คุณย่าเคยบอกเอาไว้ว่า ส่องให้หมดอย่าให้เหลือไม่ใช่โอ้โห ฟรีดอม อันนี้โอ้โหยูนิคอร์นโอ้โหซาซาบี้ซาซาบี้ครับทุกคนซาซาบี้เวอร์คาร์ด้วยนะเนี่ยโอ้โหวิ่งโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดร้านพี่เขามีของเยอะมากนะครับทุกคนโอ้พี่ครับผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับพี่ มันได้ตอนที่ไหนกันเล่า
สมน้ำหน้าคนอย่างแกโดนซะอันสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชม ขอเชิญพบกับลูกค้าสาย เดิน เดินอะไรอะพี่ พูดให้มันเร็วๆหน่อยดิ เดินเล่นยังไงแล้วไปดูกันเลย
อ้าวพี่สวัสดีครับอ๋อพี่จะไปข้างนอกแป๊บนึงครับโอเคครับเดี๋ยวผมดูเฝ้าร้านให้ครับเดี๋ยวผมเดินเลยครับเดินเล่นครับเดินเล่นจริงๆนะพี่เอาได้จะเดินเล่นอะไรของมันก็ได้แต่ว่าเฝ้าร้านให้พี่ด้วยแล้วกันเดี๋ยวอีก15 นาทีพี่มาจะได้รู้กันเลย <laughs> ว่ามันจะเดินเล่นยังไง ตัวนี้ก็ใหญ่โอ้โหตัวนี้เท่ ไว้เดินเลยสักรอบโอ้โหตัวนี้เท่จังเลยโอ้ตัวนี้ก็มีนิวกันดั้มโอ้ตัวนี้วิงเดินอีกสักรอบครับท่านผู้ชม โอ้ย อะไรวะเนี่ยไม่รู้จักโอ้โหโอ้โห
5 นาทีต่อมา จะเป็นยังไงกันการเดินเล่นของเขา เราไปติดตามรับชมกันเลย
โอ้มึน เฮ้ยน้อง ไม่ใช่แบบนี้หมายถึงว่าพี่บอกให้เดินเล่นก็จริงแต่ไม่ใช่มาเดินวนจงกรมอะไรแบบนี้ไปเดินวัดไปไหมไป เอาแล้วพี่จะว่าผมได้ไงก็ผมเดินเล่นไงเฝ้าร้านให้พี่แบบเนี้ยแบบ เอาตัวนี้สวยเอาตัวนี้อยากได้อะไรทำนองเนี้ย พี่ไม่เข้าใจเลยอะภาษาวัยรุ่นอะวัดซับอะไรเงี้ยโอ้โห พี่ต้องขอบคุณผมนะเนี่ยผมอุตส่าห์เฝ้าร้านให้เดินเล่นแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ย ไปเลย
อะไรพี่ผมไม่ไปอะไรอะไรพี่ผมไม่ไป
มานี่เลยมานี่เลยไปเข้าวัดเลยไป ไปเดินจงกรมอะไรของมึงเลยไป
ผมจะอยู่นี่ไม่ผมไม่ไป
ก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามชมครับผม